ไม่กินเบ็ดแบบไหน นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ ขอดูเบ็ดหน่อย เนี่ย
กินแต่ไม่ติด
ปลามันปลามันกินเบ็ดแล้ว แต่ว่ามันหลุด
ดูที่ปลาตรงนี้มาเนี่ยปลาได้มาเนี่ย
นี่ นี่แบบนี้ก็คือ
นั่นปลาแกตังที่นั่นนะเป๋นั่นจะเอง
อันนี้ก็คือยกล้อนะคะยกล้อก็คือแบบนี้เห็นไหมมันไม่ห้อย
นี่ปลาแค่ตังวะปลาแค่ตังปลาแค่ตัง
เนี่ย
เดี๋ยวแค่ตังแค่ตัง
ผูกแบบนี้นะคะ เวลาติดปลามาปลามันหลุดหมดนะคะ
ตังเต็มเรื่องนี่
นี่
ว้า
แต่ว่าก็ตกเก่งนะคะ ก็ยังได้ตั้งสองตัว แต่ว่าหลุดไปประมาณห้าตัวเลยนะคะ กับเบ็ดที่ผูกเมื่อกี้นะคะ
ตกได้ตั้งหลายตัวสองตัวไป
อ๋อได้ได้หลายตัวเลยนะคะ อันนี้ตกปลาหลังบ้านนะคะ
หมาเลยกินปลาแค่ตัง
ใครที่ชอบการตกปลาเหมือนกันก็กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซันมาซันมานะคะ วันนี้พามาตกปลา เดี๋ยวรอดูว่ารอบนี้ปลามันจะหลุดหรือเปล่านะคะ
ตามมากลับบ้านแป๊บนึงค่ะ
อุ้ย เรามาดูกันว่าปลากลับบ้านหรือยัง
แบบนี้
ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปนะคะ ใครที่อยากติดตามทุกคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะให้เตือนเวลาเรามีคลิปใหม่มาอัปเดตนะคะ นี่ ได้ไหมเมื่อกี้ ดึงขึ้นมาแล้ว
ไม่ยังไม่ได้ ไปลักปลาเขาก่อนค่ะ
มันเป็นลักปลา
มาเร็วมาเร็ว เอามาได้มาได้ปลามาได้ มันลูกปลาจีจีนค่ะ
มามาเดี๋ยวเป็นปลาที่ตัง
บ่ได้บ่ได้
วันนี้ตกกับไก่สดนะคะ เอาไก่สดมาทำเหยื่อบุ๋ม
ได้ดูกังค่ะ
ก็อยากรู้ว่าดูกังหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ฮะ
อุ้ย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 
ช้าช้าค่ะ
อุ้ยอุ้ยได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ น
ปลาดุกังค่ะ
ี่ ปลาดุกังนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการถอดเบ็ดนะคะ นี่อุปกรณ์เรามีเยอะนะคะ นี่จับแบบนี้ นี่ซูมใกล้ๆหน่อย นี่ได้แล้วค่ะ นี่หลายตัวแล้วนะคะ
อันนั้นบงไล่ไหนเลยตกปลาไม่ได้
ใส่เหยื่อรอบต่อไป
อันนั้นบงไล่อันนั้น
International มันไปทั่วโลก YouTube คืออะไรอะวงลายด้วย
คนแต่แรกก็ว่า
มีการวงลายเกิดขึ้นด้วย
อันนั้นลูกปลาลูกปลานะ
ใครที่เกิดทันวงลายก็
ปลาขี้ตัง มันดูดาปลาขี้ตังตามมา
ทักกันเข้ามาได้นะคะ นี่
มาดาปลา
เบ็ดฝั่งนี้จะมีปลาไหม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ทำมันทำมันหนังมันไร
คือเข้าไปคือเข้าไปอันนั้นนะปลาอะไรวะ
เดี๋ยวเรารอดูฝั่งนี้นะคะ
ปลาขี้ตังไงมา
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ปลานั่นน่ะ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 นะ มันกินนึงมันพุย
กล้องไม่สามารถซูมนะคะ ใครอยากรู้ว่าปลาอะไรต้องตั้งใจดูเองนะคะ นี่
นี่นี่มันปลาทงเลยหน้าตามันปลาทงเลยอ้าวอย่า
จับกล้องนิ่งๆ ไม่ตกใจนะคะ
มัน
อืมแบตรูนแหละก็เราไม่เอาไง
เกือบติด
ไม่ตกใจเสียงหัวเราะ
ไม่ต้องตกใจค่ะ
อันนี้ก็แต่ก็ก็เหมือนมีสิเออ
แบตรูนแหละของมามี
ไม่ใส่เอาเช็ดเอาเป็นอันนี้
ใช้ตาเบ็ดอันนี้
เอา เอาเยื่อมาเลยติดหน่อย
จับข้าให้ข้าวกันเลย
ได้ถามเรามากมายที่ผมเต้
โอ้ ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว ดีใจจังเลย แต่ว่าห้ามนั่งใกล้เกินไปนะ มันมีหนามด้วย นี่ อันนี้จับต้องจับดีๆก่อนนะคะ นี่ต้องระวังหนามข้างๆ อันนี้ก็คือแทงได้นะคะ เจ็บด้วยค่ะ นี
เหยื่อค่ะเห่ยื่อ
โอ้ยอันนั้นใส่เนื้อมึงใส่ตังโล
จะเอียดเอาเหยื่อมาตีนะนั่นเอามาตี
เอาเตียนั้น
หน่วยข้างล่างนะ
อ่ารูปอากองเวทไง
อุ้ยเนี่ยเมอร์ซาเนี่ยเบิร์ส
ใช้ไก่สดทำเหยื่อนะ
อะไรมันคือผัดอะไรวะ
อันนี้ไก่เมื่อกี้ อุ้ยแมวค่ะ เสียงแมว
ถ้าใจเหลือนะ
นี่ รอลุ้นอันนี้จะมีปลาไหม
กินได้นะเอาเอา สุดท้าย
ลุ้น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 จะมีปลาอีกไหม สังเกตมือนะคะ
เอาไม่ตอดแล้วค่ะ
สังเกตมือนายพรานตกปลา
เนี่ยค่ะเนี่ย
อุ้ยเหยื่อหมดอีกแล้ว เดี๋ยวหาเหยื่อหนึ่งแป๊บ นี่ ไก่ชิ้นต่อไป
ถ่ายกับข้าวหน่อยค่ะ กับข้าวหลังบ้านค่ะ นู่นค่ะข้างหลังมึงค่ะ
ระหว่างที่ตกปลานะคะ นี่ค่ะ ฟินไหมคะ อันนี้คือลูกกล้วยแล้วก็นี่ลูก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 เอือลูกเนียงนะคะ ไม่ใช่ลูกโตแล้วก็นี่ ปลา
ปลากระเบน
ปลากระเบนค่ะ ปลากระเบนแกงส้มแล้วก็ ขออนุญาตไม่ชวนนะคะ ฝั่งโน้นกิน
ได้มาอีกแล้วค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้ปลาติดมาแล้วค่ะ ระหว่างที่ปลารอกินข้าวนะคะ
ฮ่าเบ็ดเบ็ดเบ็ดมั่วค่ะแบบนี้เบ็ดมั่วได้นะคะเบ็ดยุ่งค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อานัดบุกลงมาแล้ว
ถ้าใครที่เป็นมือใหม่หัดตกปลาก็ระวังเบ็ดมั่วนะคะ นี่
เอาเนี่ยค่ะ
เหยื่อค่ะเหยื่อ ไก่ค่ะไก่แป๊บนึงค่ะ นี่เหยื่อกำลังจะหมด ถ้าเหยื่อนี้หมดทำไงอ่ะ ถ้าเหยื่อนี้หมดยังมีไก่อีกซีกนึง
ตัวช้าๆเดี๋ยวเล่มแดงก็มาตกปลาไปใกล้อ่ะ
นี่นี่
ถ้าหลงหลง
นี่ นี่ อุ้ย นี่ใส่อุปกรณ์นะคะ นี
ไม่เอาตอนที่เรา
่ นี่
เอาไปนี่เอาไป
วันนี้พามาตกปลานะคะ ตกปลา ตกปลาที่ไหนเลยนะ ไม่ใช่ข้างบ้านนะคะ หลังบ้านค่ะ นี่ ปลาสดๆยังดิ้นได้อยู่ ระหว่างที่รอ นี่ เชือกมันพันกันนะคะ
เดี๋ยวมึงจำเลือกกี่วันนั้นมึงลงไหม
ไปแล้ว
มาลุ้นอีกรอบนี้จะได้หรือเปล่า
ไม่อยาก
ก่อนต่อไป
ไม่อันมันมีแบบนั้นไม่รู้ แต่แบบไม่รู้ของเรียนรู้ ว่ามันเด่นเกิน
นี่
นี่ตัวเนี่ยนี่ตัว
นี่ สงสัยปลาจะหมดแล้ววันนี้ อุ้ย
เนี่ยมันเดี๋ยวนี้
ปลามันว่ายมันว่ายลงทะเลหมดแล้วค่ะ น้ำมันลง ปลาก็เลยลงตามน้ำค่ะ
เหยื่อหมดแล้วมั้ง
อุ้ยอย่าหมดอีกแล้วค่ะ
เอาเบส เอาเบสมาเอาเหยื่อมานู่นนู่นเหยื่อเหยื่อ
อย่างอีกเลย
อุปกรณ์ อุปกรณ์นี่ ปลากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวทำไปเลยไหมป๋า
จะได้ไหมเหยื่อหมดแล้วนะเหยื่อหมดแล้วเหยื่อหมดแล้วบุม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  บุมบุมบุม
แล้วนะคะ จบแค่นี้นะคะวันนี้
วันนี้เหยื่อหมดแล้วนะคะ นี่เราได้ปลามา ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะตกแป๊บเดียวได้สิบกว่าตัว ไอ้ที่ติดแล้วก็หลุดไปก็หลายตัวเหมือนกัน นี่ตกปลาใช้ไก่สดเป็นเหยื่อตกปลานะคะ ตกปลาหลังบ้านค่ะ ซันมาซันมา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่ชอบตกปลาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์มาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยค่ะ เดี๋ยวตกปลารอบต่อไปจะได้มาตกปลาเป็นเพื่อนกันค่ะ